ครับ คุณหมอชัยโยหรือพี่โอมนะครับ วันนี้นะครับ ได้แต่งตัวในชุดสงกรานต์ ก็เตรียมเพื่อจะไปนะ คารวะผู้เฒ่าผู้แก่ในช่วงวันสงกรานต์นะครับ ก็เอานมไปทั้งลดแลกแจกแถมนั่นแหละ เราก็ทำบุญไปในตัวด้วยนะฮะ เราต้องทำบุญทุกวันนะครับ ทำบุญกันทุกวันนะฮะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับนะ ตัวเรา แล้วก็ครอบครัวนะ บุญเท่านั้นที่จะนำพาให้เราสุขใจที่พ้นผ่านทุกอย่างได้ ผ่านวิกฤตได้ทุกอย่างนะฮะ สามารถพ้นผ่านวิกฤตได้ทุกอย่างก็คือบุญนั่นเองนะฮะ บุญบารมี บุญบารมีนะฮะ คนไหนถ้าบุญไม่เต็มหรือว่าบุญไม่มีเนี่ยนะฮะ ก็น่ากลัวและอันตรายมากหน่อย แต่ถ้าเราบุญมี เชื่อว่ามีบุญ <laughs> นะฮะ มั่นใจได้เลยว่านะครับ เรานะครับ รอดพ้นวิกฤตทุกอย่างได้แน่นอน ขอบคุณครับ